โอ้ ทิศแต้มครับ ต่อแต้มดัมปิ้ง มาแต่ไซนี่ โอ้ ต่อแต้มมาสมทบด้วยครับเฮ้ยเกือบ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  ครับกับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กดัมซิ่งครับ นี่ครับหลังจากวิ่งอยู่3คันครับผม วันนี้ มาแล้วทิศแต้มทิศแต้ม เพิ่งมาถึงครับไม่รู้ไปวิ่งอยู่ที่ไหนมานะ แก้วหัวหน้า รถถอดธงเป็นไร ดูหน่อยสิ เป็นไรพี่ พี่ใส่เกียร์หลวม ขันเกียร์ก่อน เกียร์หลวมว่างั้น ฮะ โอ้วันนี้ก็บ่ายมาสี่คันแล้ว สี่คันครับ เราก็จะไม่เดินลงไปนะเราจะรออยู่ข้างบนนี่นะ ส่วนหัวหน้าจรวยก็ รถน้อยครับตักคันเดียวก็พอเขาก็เลยแยกไปดึง slope ครับ ขุดดินเบี่ยงขึ้นแล้วก็จะดึง slope ครับ จอด ให้ท่า ไปอาร์ม น้อยครับ แต่วันนี้แดดร้อนมากเลยนะทุกคน มาแล้ว ตอนนี้ก็ขุดคันเดียวครับ เนื่องจากรถน้อยนะ ผสมผสานครับดินครับทั้งผสมโคลน นี่ สี่คันละสี่คันนะแรกวิ่งอยู่3คันครับ เอา มาแล้วทิศแต้มมาแล้วเที่ยวที่สองครับ ทิศ เอา <laughs> ต้อมเอ๋ยใจเย็นไปเลยร้อนละ ฮะ นี่ครับต่อแต้มมาสมทบด้วยครับ งานนี้ ปล่อยมาแล้วครับ ตอนนี้ก็ครบทีมแล้ว ต่อแต้มมาแล้ว ต่อแต้มดัมปิ้งครับ แหมวันนี้แดดร้อนฝนจะไม่ตกแล้วเนี่ย ร้อนผิดปกติมากครับ โอ้ นี่เริ่มยุบแล้วครับ แล้วขึ้นสบายๆตรงนี้เริ่มยุบแล้วครับนี่ มันเป็นช่วงจังหวะรอยต่อนะครับในตรงนี้ จะยุบแล้ว ต่อแต้มดัมปิ้งครับ เที่ยวที่สองครับ ไม่รู้ว่าไปวิ่งอยู่ที่ไหนมานะ งานปากบ่อครับ เฟืองเร็วด้วยนะรอบเร็วด้วยครับรถทิศแต้ม แต่ขึ้นสบายสบายครับ แหมงานนี้สนุกสนานเลยครับ4 คันแล้ว งานนี้ที่เทครับไม่ทันแน่นอนครับ บอกก็เลย มาเต็มแล้วครับ วันนี้หัวหน้าจุดก็ขึ้นบนแล้วครับ รถมีน้อยครับ เขาบอกว่า4 คันนี้ตักทันอยู่แล้ว จิ๊บจิ๊บ โอ้โห ดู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 เขาจะเล่นอะไรนู่น อุ้ม อุ้ม การระยะโดน อุ้ม กระจาย นี่แหละเขาเรียกโหดของจริงครับ นี่แหละเขาเรียกว่าสายโหด นี่เดินแกล้งเสร็จก็เดินไปนะ เขากะระยะได้ผู้ดีครับก็เรื่องโคลนกระเด็นนี่กะระยะได้แม่นมากครับ สุดจัดประหลัดป้อ มาบักอาม เดี๋ยวปิดท้ายด้วยเจ้าอามครับ อามน้อยซอยยิกยิก เริ่มยุบแล้วครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ เราไปเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ